สวัสดีค่ะมาพบกับหญิงนุ้ย อิน สเปนอีกแล้วนะคะ วันนี้จะบอกเพื่อนๆว่าเรามีปาร์ตี้นะคะที่บ้านเป็นปาร์ตี้อาหารไทยนะคะโดยเพื่อนๆเพื่อนอที่รู้จักกันนี่แหละนะคะ ก็มาลองทานอาหารไทยดูดูสิคะว่าบรรยากาศจะเป็นยังไงนะคะเพื่อนๆมันจะมีอาหารอะไรบ้างนะคะ ตามมาเลยค่ะ
เมนูแรกจะเป็นออเดิร์ฟนะคะ จะให้เพื่อนชาวต่างชาติที่นี่กินก็จะเป็นตับมะเขีย ภาษาบ้านบ้านหญิงนุ่ยนะ แต่ว่าภาษากลางน่าจะเป็นซุปบักมี่นะคะ คิดว่าก็จะเด็ดมะเขือที่ปลูกในบ้านนี่แหละค่ะ แล้วก็พริกนะคะ ผักชี แล้วก็ใส่ไข่ไปด้วยนะคะ มะเขือหญิงนุ้ยก็จะไม่เอาไปย่างนะคะ ก็ใส่เตาอบไปเลยนะคะ เจาะเจาะรูเจาะทำไมไม่รู้เห็นพ่อกับแม่เจาะก็เลยทำตามนะคะ ก็ใส่พริกใส่กระเทียมใส่ข่านะคะ ก็เนี่ยเดี๋ยวก็เสร็จแล้วก็มาปอกเปลือกนะคะ ก็ตำตำตำนะคะ ใส่ลงไปใส่พริกเยอะไม่ได้นะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวกลัวเขาเผ็ดค่ะ แล้วก็ที่ลืมไม่ได้ไข่ต้มพระเอกของเรานะคะ เสร็จแล้วใส่ตลับไว้ก่อนนะ เพราะว่ายังไม่กินวันนี้กินพรุ่งนี้จ้า เมนูที่สองก็จะเป็นมินิเบอร์เกอร์ลาบหมูนั่นเองนะคะ หญิงนุ้ยจะใช้เป็นหมูสับบดนะคะ แล้วก็พริกกระเทียมหอมแดงนะคะ มะนาวน้ำปลาน้ำตาล ที่ลืมไม่ได้คือพระเอกนะคะ ชูรสนั่นเองนะคะ ใส่ลงไปเลยจ้า แล้วก็ปั้นนะคะ แต่ก่อนที่จะปั้นเราก็ชิมก่อนนะคะ เพราะว่าอันนี้เราไม่ทอดนะ เพราะว่าหญิงนุ้ยเนี่ยจะเอาไปใส่เตาอบ มันจะได้สุกทั่วๆกันนะคะ จะได้หน้าตาสวยๆ เสร็จแล้วก็ใส่น้ำมันโรยหน้าลงไปนิดหน่อยนะคะ นะ โอเค ใส่เตาอบไป ไฟเท่าไหร่ไม่รู้จำไม่ได้แล้วนะคะ เสร็จแล้วนะคะ ก้อนหมูของเรานะคะ หน้าตาน่าทานมากๆเลยนะคะ แต่ว่ายังไม่ทานตอนนี้นะคะ ก็จะใส่ทัพเพอร์แวร์เก็บไว้ก่อนนะคะ แช่ตู้เย็นไว้ แล้วก็พรุ่งนี้ตอนที่เราจะจัดจานค่อยเอามาจี่กับกระทะให้มันหอมอีกทีนึงนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วหนึ่งนะคะ เสร็จจากหมูก็มาต่อด้วยเจ้าขนมปังมินิเบอร์เกอร์ของเรานะคะ หญิงนุ้ยก็จะหั่นกลางเตรียมไว้เลยค่ะ พรุ่งนี้เวลาจัดจานจะได้ง่ายๆนะคะ แล้วก็หั่นเนี่ยต้องใส่ในถุงพลาสติกปิดปากมิดชิดนะคะ มันจะได้ไม่เสียเนาะ เสร็จจากขนมปังก็มาต่อกับผักค่ะ ก็จะตัดเป็นชิ้นเล็กๆนะคะ พอดีคำกับเบอร์เกอร์ของเรานะคะ เตรียมไว้เลยค่ะ พรุ่งนี้จะได้ไม่ต้องมาเสียเวลาตัดอีกนะคะ ใส่ถุงเก็บตู้เย็นเหมือนเดิมจ้ะ ส่วนอันนี้จะเป็นเมนูของเด็กๆนะคะ หญิงนุ้ยก็จะทำไก่อบให้เด็กๆนะคะ ก็จะหั่นแล้วก็หมักทิ้งไว้นะคะ กินกับข้าวโพดนะคะ แล้วก็มันฝรั่งนะคะ ก็จะหมักทิ้งไว้หนึ่งคืน ใส่นม ไม่รู้ใส่ทำไมนะคะ ซอสหอย แล้วก็ซีอิ๊วขาว น้ำตาลนิดหน่อย แค่นี้เองค่ะ แล้วก็หมักๆคนๆนะคะ เก็บไว้ตู้เย็นนะคะ หนึ่งคืนนะ แล้วก็จะปิดฝาไว้ก่อน เออ แต่ว่าฝามันไม่ใช่ของมันนะ และแล้วปาร์ตี้ของเราก็มาถึงนะคะ วันนี้เช้านี้หญิงนุ้ยตื่นแต่เช้าเลยนะคะ เพื่อที่จะมาจัดเตรียมสถานที่ให้น้องมาลีกับเพื่อนของเขานะคะ ได้นั่งเล่นของเล่นตรงนี้นะคะ เพื่อให้ลูกมีความสุข แม่ยอมทำให้ทุกอย่างจ้า ตรงนี้ค่อนข้างจะสกปรกนิดนึงนะคะ เพราะว่าเมื่อคืนฝนแอบตกนิดหน่อยนะคะ ก็เลยทำให้พื้นเนี่ยสกปรกนะคะ ก็มาปัดกวาดเช็ดถูนิดหน่อยนะคะ ก็ส่วนของเล่นของน้องมาลีก็มีเยอะเหลือเกินค่ะ มีหลายอย่างมากมายนะคะ แม่เวียนหัวไปหมดค่ะ ไม่รู้จะเอาอะไรมาจัดแต่งให้เขาดีนะคะ แต่ดีตรงที่ว่าเพื่อนของมาลีที่จะมาเล่นเนี่ยก็จะเป็นผู้หญิงนะคะ อายุก็ใกล้ๆกับน้องมาลีค่ะ เขาก็น่าจะเล่นอะไรที่คล้ายๆกันนะคะ แม่คิดว่านะคะ ก็นั่งจัดไปค่ะ จัดให้เขาเวลาเขามาเห็นสถานที่เขาจะได้มีความสุขนะคะ อ่า เสร็จแล้ว ตรงนี้ก็จะเป็นโต๊ะอาหารสำหรับผู้ใหญ่นะคะ เราจะนั่งทานกันหน้าบ้านนะคะ เพราะว่ามันหน้าร้อนเนาะ และตรงนี้ก็เป็นของน้องมาลีกับเพื่อนเขานะคะ น่ารักไหม แล้วก็มาเตรียมนะคะ ชุดกาแฟหลังจากของหวานเสร็จนะคะ นี่จะเป็นเมนูที่เราจะเสิร์ฟบนโต๊ะนะคะ ก็จะเป็นผัดฟักทองใส่ไข่นะคะ แล้วก็คะน้าหมูกรอบนะคะ แต่ไม่มีคะน้า แล้วก็ใช้ผักแคลแทนนะคะ ไม่เป็นไร ประเด็นอยู่ที่หมูค่ะ หมูกรอบๆค่ะ แล้วก็เราจะเสิร์ฟเป็นข้าวสวยนะคะเพื่อนๆ ส่วนของหวานก็จะเป็นแมลงนะคะ ไม่รู้พูดถูกหรือเปล่า <laughs> ก็ถึงเวลาเตรียมเมนูออเดิร์ฟแล้วนะคะ มินิเบอร์เกอร์ลาบหมูนั่นเองนะคะ ที่หญิงนุ้ยทำไว้เมื่อวานเนาะ ก็ให้สามีเป็นคนจัดนะคะ เสร็จแล้วหน้าตาน่าทานมากนะคะ แต่ไม่เผ็ดนะคะเพื่อนๆ กลัวเขาจะกินไม่ได้ถ้ารสชาติของหญิงนุ้ยนะคะ อันนี้ก็เป็นเมนูของน้องมาลีกับเพื่อนนะคะ หญิงนุ้ยก็ทำเอง จานที่สองออเดิร์ฟก็จะเป็นตำมะเขือกินกับบิสกิตนะคะ ไม่ได้กินกับข้าวเหนียวนะจ๊ะ แล้วก็อันนี้ก็เป็น crisp แล้วก็เป็น olive ต่างๆนะคะ ตอนนี้เพื่อนหญิงนุ้ยก็มาแล้วนะคะ แล้วก็จัดอาหารไว้บนโต๊ะเลยค่ะนะคะ ก็น่าทานไหมคะ อันนี้สองสาวเข้ามาเล่นกันแล้วนะคะ นี่หน้าตามินิเบอร์เกอร์ลาบหมูของฉันนะคะ น่ากินมากๆนะคะเพื่อนๆ แล้วก็อันนี้ตำมะเขือนะคะ ที่บอกว่ากินกับบิสกิตไม่ได้กินกับข้าวเหนียว ก็จะกินสไตล์นี้แหละค่ะเพื่อนๆ มันก็อร่อยนะคะ บิสกิตก็เป็นบิสกิตกระเทียมนะคะ เข้ากันดีมากเลยค่ะเพื่อนๆ แล้วก็มีอีกเมนูหนึ่งก็คือกะเพรากุ้งนะคะ น่ากินทุกอย่างเลย ส่วนของหวานก็น่ากินมากเลยค่ะเพื่อนๆ รสชาติถูกปากหญิงนุ้ยมากนะคะ แม่ย่าเป็นคนทำค่ะ สิบเต็มสิบจากของหวานก็มาต่อด้วยกาแฟนะคะ พิธีรีตองเยอะมากนะคะ แต่ก็กินได้ค่ะ ตอนนี้ท้องจะแตกแล้วนะคะเพื่อนๆ ก็นั่งเอากาแฟมานั่งทานอยู่ข้างสระน้ำนะคะ นั่งดูหัวปีไปนะคะ วันนี้อากาศค่อนข้างที่จะร้อนนะคะ เด็กๆก็วิ่งเล่นกันสนุกสนานเลยค่ะ หญิงนุ้ยก็เอากาแฟมานั่งข้างสระมาดูน้องมาลีเล่นน้ำนะคะ เพราะว่าไม่อยากปล่อยให้น้องเล่นคนเดียวถึงแม้จะใส่ชูชีพก็เถอะนะคะ ก็มานั่งคนเดียวกินชิวๆไปจ้ะนั่งขอบคุณเพื่อนๆนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ